สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ชื่อไอซ์นะคะ วันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะพี่จะมาสอนเกี่ยวกับจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะน้องๆอยากรู้ไหมคะว่าจำนวนเฉพาะคืออะไร ถ้าอยากรู้แล้วไปกันเลยจำนวนเฉพาะนะคะคือจำนวนที่มากกว่าหนึ่งค่ะเพราะว่าถ้าต่ำกว่าหนึ่งนี่จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะแล้วก็หนึ่งก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเช่นกันค่ะจำนวนเฉพาะนะคะจะมีเพียงแค่สองตัวประกอบก็คือหนึ่งแล้วก็ตัวของมันเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสอง เลขสองเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่า สิ่งที่นำมาหารได้มีแค่เลขหนึ่งและเลขสองเลขสองจะมีเพียงแค่สองตัวประกอบดังนั้นสองจึงเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะล่ะนักเรียนคิดว่าตัวอย่างไหนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะตัวอย่างที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะเช่นเลขหกค่ะ เลขหกนะคะสิ่งที่จะมาหารเลขหกได้ตัวประกอบของเลขหกมีกี่ตัวคะนักเรียนตัวประกอบของเลขหกนะคะมีทั้งหมด คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็หกนะคะตัวประกอบของเลขหกคือมีทั้งหมดสี่ตัว นิยามของจำนวนเฉพาะคืออะไรคะจำนวนเฉพาะคือ จะมีเพียงแค่สองตัวประกอบเท่านั้นแต่เลขหกมีทั้งหมดสี่ตัวประกอบดังนั้นเลขหกจึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เราต้องสังเกตที่นิยามของมันแล้วก็ เลขที่นำไปหารนะคะตัวประกอบของเลขนั้นๆว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ยกตัวอย่างเช่นเลขสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดนะคะจะไม่สามารถมีตัวไหนหารได้ลงตัวนอกจากเลขหนึ่งและก็ตัวของมันเองก็คือสิบเจ็ดนั่นเองค่ะสิบเจ็ดก็จึงเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ นักเรียนคิดว่าเลขไหนเป็นจำนวนเฉพาะอีกบ้างคะ ยกตัวอย่างเช่นเลขสาม สามจะเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวประกอบของสามก็คือเลขหนึ่งและเลขสามดังนั้นสามก็จึงเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ก็ตามตัวอย่างที่พี่ยกกันมาที่น้องๆได้รู้กันนะคะว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างแล้วอะไรที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแต่ถ้าน้องๆทุกคนเนี่ยมาคิดกันก็คงจะปวดหัวน่าดูเลยใช่ไหมล่ะคะพี่มีข้อเสนอที่ดีและรวดเร็ว มากๆมาให้น้องๆทุกคนนะคะข้อเสนอของพี่ก็เป็นการร้องเพลงค่ะการร้องเพลงก็คือ พี่จะมีเพลงมาให้หนึ่งเพลงเป็นเพลงที่สามารถร้องได้เลยนะคะแล้วก็สามารถจำได้เลยว่าเพลงนี้เป็นจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะในเพลงนี้มันมีกี่ตัวพี่ยกตัวอย่างแค่จากจำนวนที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะพี่จะยังไม่เอามากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะจำกันไม่ได้ก็ ลองฟังเพลงพี่ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าน้องๆฟังเพลงพี่แล้วเนี่ยน้องๆจะรู้สึกว่าโอ้ไม่ต้องมานั่งคิดเลย ไม่ต้องมานั่งคิดเลขแบบที่พี่ยกตัวอย่างมา เพราะว่าพี่ยกตัวอย่างเพื่อให้น้องๆนะคะ ทุกคนเข้าใจน้องๆเข้าใจกันไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะน้องๆทุกคนเข้าใจกันใช่ไหมคะ แต่พี่มีแนวทางเพื่อให้น้องๆไปได้รวดเร็วกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้น้องๆฟังกันนะ ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ จำนวนเฉพาะนั่นไง ฉันจำเอาไว้ในใจเรื่อยมาสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามเจ็ด สี่เอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด และห้าสิบสาม ห้าเก้า หกเอ็ด หกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แปดสิบสาม แปดเก้า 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 ส่วนตัวสุดท้ายนั่นคือ เก้าสิบเจ็ด ก็เพลงที่พี่ยกตัวอย่างมานะคะ เป็นเพลงของอาจารย์พี่เองค่ะ น้องๆคงยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะอีกรอบ งั้นพี่จะลองให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ เราลองไปพร้อมกันนะคะ ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ จำนวนเฉพาะนั่นไง ฉันจำเอาไว้ในใจเรื่อยมา สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามเจ็ด สี่เอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด และห้าสิบสาม ห้าเก้า หกเอ็ด หกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แปดสิบสาม แปดเก้า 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 ส่วนตัวสุดท้ายนั่นคือ เก้าสิบเจ็ด อ่ะ น้องๆคะ ท่องกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าจำนวนเฉพาะที่พี่ท่องไปเมื่อกี้มีทั้งหมดกี่ตัว อ่ะ เรามาเริ่มนับกันนะคะ ตัวแรกก็คือ คืออะไรคะ สองนะคะ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า อ่ะ สามเอ็ด สามเจ็ด สี่เอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด และห้าสิบสาม ห้าเก้า หกเอ็ด หกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แปดสิบสาม แปดเก้า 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 ส่วนตัวสุดท้ายนั้นคือ คืออะไรคะ เก้าสิบเจ็ด อ่ะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ ที่ท่องมา กี่ตัวเอ่ย ดังนั้นนะคะจำนวนเฉพาะที่พี่ให้ท่องไปเมื่อกี้ ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวใช่ไหมคะ ยี่สิบห้า ตัวเนี่ยเป็นจำนวนแค่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะคะ ถ้าน้องๆจำเพลงนี้ได้ พี่ว่ายังไงน้องๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปนั่งคิดหรือว่าไปนั่งหาตัวหารตัวประกอบ อะไรพวกนี้นะคะ น้องๆสามารถจำเพลงแล้วก็ไปตอบได้เลย ยิ่งน้องๆท่องกันมากเท่าไหร่นะคะ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะจำเพลงได้ แต่ถ้าน้องยังไม่มั่นใจกับเพลงนะคะ น้องๆจะร้องกันอีกรอบไหมคะ อ่าน้องๆจะร้องกันอีกรอบใช่ไหมคะ พี่จะร้องให้น้องฟังแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสาม ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ จำนวนเฉพาะนั่นไง ฉันจำเอาไว้ในใจเรื่อยมาสองสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบสามยี่สิบเก้าสามเอ็ดสามเจ็ดสี่เอ็ด สี่สิบสามสี่สิบเจ็ดและห้าสิบสามห้าเก้าหกเอ็ดหกเจ็ด เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าแปดสิบสามแปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าส่วนตัวสุดท้ายนั่นคือ คืออะไรคะ
เก้าสิบเจ็ด
ใช่แล้วค่ะ น้องๆเก่งกันมากเลยนะคะ เก่งมากมากเลย ที่น้องๆจำได้ขนาดนี้น้องๆก็อย่าลืมไปฝึกท่องกันนะคะ
You're all that I want.